กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ดีๆนะครับ ให้ผมนะครับเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ยามมื้อเช้านะครับ กะได้เวลามาบินรับท้องนะครับ หลังจากหว่านรับท้องไปได้ 5-6 มื้อแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ได้ทำการมาบินรับท้องนะครับ เฮาสิใส่ปุ๋ยเกล็ดตัวใด เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ กับสารป้องกันและกำจัดเชื้อราตัวใด เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ มีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าสูบน้ำใส่นานะครับ นี่ครับ นี่ สูบน้ำใส่นานะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าเฮาใส่สารตัวใดนะครับ ในการฉีดรับท้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ปุ๋ยเกล็ดในการฉีดพ่นของเฮานะครับ นี่ครับ ปุ๋ยรับท้อง สูตรรับท้องนะครับ อัตราการใส่ผมก็ใส่อยู่ที่ 2 กิโลต่อ 5 ไร่นะครับ แต่ว่าในกล่องก็เขียนว่า 1 กิโลต่อ 5 ไร่นะครับ แต่ว่าผมใส่ 2 กิโลต่อ 5 ไร่นะครับ นี่ครับ สำหรับสารป้องกันเชื้อรานะครับ นี่ครับ เป็นสารไอโซโพรไทโอเลนนะครับ ตัวนี้นะครับ ป้องกันบ่ให้ข้าวเฮาเม็ดดำเม็ดด่างครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นสารป้องกันบ่ให้ข้าวเป็นใบจุดสีน้ำตาลนะครับ คันข้าวเป็นใบจุดสีน้ำตาลแล้วมันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเฮานะครับ เม็ดดำเม็ดด่างนะครับ นี่นะครับ ก็คือเก่าครับ การฉีดพ่นนะครับ ก็ใช้อัตราการใช้ก็อยู่ที่ 5 ลิตรต่อไร่คือเก่านะครับ นี่ครับ อันนี้ข้าวกำลังกลมนะครับ มานใหญ่แล้วครับ บ่แม่นมานเล็กๆในละ เริ่มกลมแน่แล้วครับ บัดนี้เฮาฉีดนะครับ ฉีดรับท้อง บัดนี้ก็ข้าวก็สิออกฮวงนะครับ เสมอกันดีนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ท่งนาบวมนะครับ ข้าวก็มีแต่กอใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ข้าวก็กำลังสิซอดแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ นี่ครับ กำลังแทงใบธงขึ้นมาแล้วครับ จักหน่อยก็ซอดนะครับ พี่น้องพุ้นนะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิไปเบิ่งการบินกันนะครับ บินฟากนี้แล้วก็ฝั่งนั้นพู้นอยู่พุ้นนะครับ อีก <laughs> นะครับ พี่น้อง นี่ครับ เอา เดี๋ยวสิไปทำการบินกันก่อนนะครับ นี่ครับ
มาเบิ่งการบินกันเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ก็สำหรับโดรนนะครับ เกษตรนะครับ อัตราการใช้ก็อยู่ที่ 5 ลิตรต่อ 1 ไร่นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ก็เริ่มฉีดพ่นกันแล้วนะครับ ก็เริ่มทำการฉีดพ่นนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยเกล็ดนะครับ สูตร 3 53 17 นะครับ ในการฉีดพ่นนะครับ อันนี้รับท้องนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ฉีดพ่นนะครับ ผสมกับสารป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับ เพื่อบ่ให้ข้าวเฮานะครับ นี่นะครับ ในการฉีดพ่น เพื่อให้ข้าวเฮาบ่เป็นเชื้อรานะครับ นะครับ เริ่มฉีดพ่นไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ อัตราการปล่อยน้ำก็อยู่ที่ 5 ลิตรต่อ 1 ไร่นะครับ พี่น้อง นี่ฉีดพ่นไปเรื่อยๆ นะครับ แบบเข้มข้นกันเลยนะครับ อีกบ่กี่มื้อนะครับ ประมาณ 5-6 มื้อนะครับ ข้าวก็สิเริ่มซอดนะครับ หรือว่าสิเริ่มแทงช่อดอกออกมานะครับ ภาษาบ้านผมฮ้องว่าซอดนะครับ พี่น้อง ซอดแปลว่าข้าวแทงช่อดอกออกมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการบินนะครับ นี่ครับ บินไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้บังคับเองบินเองนะครับ ฉีดเองพ่นเองนะครับ นาตัวเองนะครับ เฮ็ดนาบ่คือไทบ้านเพิ่นนะครับ ไทบ้านเพิ่นเฮ็ดแบบโบราณอยู่นะครับ อันนี้ก็เฮ็ดแบบยุคใหม่นะครับ ใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยบ่คือเพิ่นนะครับ ตั้งแต่สูตรแตกกอขยายกอนะครับ สูตรรับท้องนะครับ บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นนะครับ สำหรับแรปเปอร์การเกษตรนะครับ นี่นะครับ ทำการบินนะครับ อันนี้ก็บินเองนะครับพี่น้อง บินเองฉีดเองเลยนะครับพี่น้อง นี่ ปล่อยน้ำอยู่ที่ 5 ลิตรต่อ 1 ไร่คือเก่านะครับ นี่ครับ บินไปเรื่อยๆ คือเก่านะครับ สำหรับโดรนการเกษตรนะครับ พุ้น นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศกะค่อนข้างที่แต่เช้านะครับ นี่น้ำ บ่แม่นน้ำเบิดแล้วครับ นี่บินไปเรื่อยๆ ผมก็บินไปบินไปนะครับ นี่ครับ บินไปเรื่อยๆ นะครับ ฉีดพ่นไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ ทำการฉีด หม่องที่เขียวๆ นี่คือกะฉีดผ่านมาแล้วนะครับ เพราะว่าใบพัดของโดรนนะครับ พัดหมอกออกนะครับ หรือว่าน้ำค้างนะครับ เกาะที่ใบข้าวนะครับพี่น้อง นี่ครับ ทำการฉีดพ่นกันไปแบบสบายๆ นะครับ นาเจ้าของนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ยกลำขึ้นแน่นะครับ หัวงาน แต่ว่าข้าวก็บ่ล้มดอกพี่น้อง นี่ครับ เพราะว่าข้าว CP ตอง 8 มันต้นเตี้ยนะครับ บ่ล้มนะครับ อีกประมาณ 5-6 มื้อนะครับ กะสิน่าสิซอดเบิดนะครับพี่น้อง นะครับ ทำการฉีดพ่นกันไปนะครับ ก็บ่มีหยังมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ จากเริ่มต้นในการทำนานะครับ จนถึงทุกมื้อนี้ครับ จนข้าวสิถอกเบิดนั่นนะครับ เฮาก็แรปเปอร์การเกษตรก็เฮ็ดบ่คือไทบ้านเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดไปอย่างหนึ่ง ผมก็เฮ็ดไปอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ทำการฉีดพ่นไปนะครับ บินไปเรื่อยๆ นะครับ โดรนเพื่อการเกษตรของเฮานะครับ นี่ครับ เกษตรกรยุคใหม่ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง นี่พู้น บินมาเรื่อยๆ พู้นนะครับ นี่ครับ บินไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดซับสไครบ์ กด